ตรงนี้พาไปดูโครงการของนักศึกษาวิชาทหาร จิตอาสาเสริมสร้างชุมชนเข้มแข็งกันค่ะ ซึ่งรองเลขานุการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาคเซนะคะ เป็นหัวหน้าคณะกรรมการประเมินผลโครงการ นศทจิตอาสาเสริมสร้างชุมชนเข้มแข็ง สถานศึกษาวิชาทหารต้นแบบเพื่อให้นศทเป็นผู้นำในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน และช่วยเหลือประชาชนค่ะ ที่โรงเรียนเทศบาลห้าวัดหัวปอมนอกอำเภอเมืองจังหวัดสงขลานายสมชาติเหลืองสะอาดผู้อำนวยการโรงเรียนคณะครูอาจารย์และนศทพร้อมด้วยพันโทธีรวัฒน์ชูสมรองผู้บัญชาการศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่สิบสองให้การต้อนรับพันเอกภัทรชัยแทนคำหัวหน้าคณะกรรมการประเมินผลโครงการมีการบรรยายสรุปผลการดำเนินโครงการให้กับคณะกรรมการได้รับทราบค่ะ
หลังจากนั้นนะคะก็ขึ้นรถรางเยี่ยมพื้นที่ประวัติศาสตร์ของเมืองสงขลาฟังการเล่าเรื่องจากนสทตอนแบบเริ่มจากพิพิธภัณฑ์ธรรมรงค์บ้านเกิดของพลเอกเปรมติณสูลานนท์เยี่ยมชมทัศนียภาพรอบเมืองเก่ารับทราบความเป็นมาของเมืองสงขลานะคะแล้วก็เยี่ยมชมโรงสีแดงฮับโฮหินโรงสีขาวโบราณอายุว่าร้อยปีแหล่งเรียนรู้ที่มีชีวิตอุทยานการเรียนรู้ของนครสงขลาศูนย์กลางการจัดกิจกรรมของชุมชนแล้วก็รับฟังการบรรยายจากอาจารย์สืบสกุลศรีสุขและชมการแสดงโนราจากนสทด้วยนะคะพันเอกภัทรชัยแทนคำกล่าวว่าการประเมินผลครั้งนี้เพื่อให้นสทเป็นผู้นำในการสร้างจิตอาสาในชุมชนสามารถเข้าช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนคนในชุมชนรักแล้วก็ห่วงแหนชุมชนของตนเองโดยให้นสทเป็นแกนกลางนั่นเองค่ะเป็นกิจกรรมที่ให้นสทได้เป็นแกนนำแล้วก็แกนกลางในการที่จะให้เยาวชนรุ่นหลังหรือว่ารุ่นน้องๆได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ความเป็นเมืองสงขลาแล้วก็ชมความสวยงามเพื่อจะผลักดันให้สงขลาสู่เมืองมรดกโลกด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ อืม